อ่ะ อุปกรณ์ในการผ่าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวให้พี่บรรจง ดูซะหน่อยว่าไอไอไอที่เรายังเก็บไว้เนี่ยให้ เอฟ ซี เนี่ยมันเหมือนเมื่อคืนไหมอะ
เอาเลยค่ะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ ลุ้นระทึกคึกโครมอีกแล้ว
ระทึกอีกแล้วฮะ
นะครับ อูมไหมพี่ภูนี้
ยิ่งกว่าโอมเลย เก็บเยอะเก็บเยอะ ไม่ได้อยู่
ได้ กินได้
อันนี้เป็นทุเรียนปลายแล้วลูกสุดท้ายแล้วนะไม่ไม่เหลือเลยนะพี่ส่วนพี่เหลืออีกไหม
มีอยู่ฮะ
ยังมีอีกเหรอ
นี่ครับผมก็เอา
เอฟ ซี เยอะแท้ล่ะ
ที่เขาเยอะ
ตรงสวนเสียงดังนะไม่ใหม่
ครับกินได้แล้ว
นี่ภูเล็กภูน้อยนะครับมีเนื้อหมดนี่มีการควงตูด้วย
ลองควบคุมหน่อย
สวย
ต้องกินตัวเลย
อืม
นี่
ไอเราก็ลุ้น
ก็ลุ้นเนาะ
ลูกใหญ่แต่ว่าเปลือกไม่หนานะครับ เอฟ ซี ดูดีๆ
โอ้ยเปลือกบางมากเลยอะ
นี่นี่ดูเปลือกดูดูขอบเปลือกก่อน
โอ้โห ทุกคน อ่ะเพิ่งให้ดู อันนี้ก็คือที่ปลอกออกมานะคะแล้วก็ดูเปลือกดูความบางของเปลือก โอ้โห
โบ๊ะบะมาก
เออ
ภาพนิ่งต้องเข้าแล้ว
เนื้อบางบางฮะอันนี้หลุดไปหน่อย
อันนี้เจือนเนื้อออกไปเลยนะครับ เอฟ ซี
เช่นเอาไว้
น่าจะกักไว้กินเองอ่ะดูทรงแล้ว
ของอร่อยอย่างเงี้ยมึงแอบกินยังไงของอร่อย
ที่มันไม่แตกย้ำอีกทีเพราะว่าอะไรนะคะ
แคลเซียมเยอะครับ
อี และเมื่อคืนเนี้ยที่พี่บรรจงบอกหนูว่า
โอ้โหเนื้อสวย
อ่าส่วนคนอื่นเนี่ยเขาใส่กันสมมุติว่า อาร์ ไอ ไนน์ ใส่เท่าไหร่นะ
ร้อยหนึ่ง
อ่าพี่บรรจงใส่
สองร้อยครับ
<laughs> เบิ้ล
ผมผมชอบโดสไง
<laughs> เต็มโดส
อ่าเต็มโดสนะ
เรียกว่าเต็มจนเบิ้ลแล้วมันก็เลยได้แบบเนี้ย
อ่า
ผลผลออกมาเป็นแบบเนี้ยเลยค่ะ
ผลมางี้เลย
ใช
นะครั่บแล้วก็คือเนื้อไก่ฉีกที่ชอบ
ใช่ส่วนใหญ่คนที่กินหมอนทองก็จะกินกรอบนอกนุ่มในแบบนี้ค่ะ
ไหนให้พี่พี่บรรจงแงะตรงนี้ออกมาให้เขาชิมหน่อย
ครับ
ก่อนจะไปถึง เอฟ ซี ก็คือผ่านนิชยาก่อนฮะ เอฟ ซี
นิชยาขอชิม
กองนี้คือมี เอฟ ซี มี เอฟ ซี จะเอาแล้วนะครับที่พี่บรรจงจะต้องเอาไปให้ เอ๊ะถ้า เอฟ ซี ดูคลิปนี้เขาจะบ่นไหมวะเอาเอาของเอฟซี
ของของเอฟ ซีคนไหนเพื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเป็น คิว ซี ให้ไงคะ
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวเพิ่ง คิว ซี ให้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งตรวจสอบให้ก่อน
เช็คเนื้อเช็คเนื้อ
ที่เลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราผ่านเราเราต้องผ่าน คิว ซี ก่อนว่าเออแบบ คิว ซี ดูซิว่ามันเป็นยังไงโอ้พี่บรรจง
เช็คเนื้อ
โอ้โห
กรอบมากคือจริงๆของทุกอย่างมันต้องผ่าน คิว ซี
คิว ซี น่าจะมีสองคนนะ
อะค่ะงั้นหนูแบ่งให้พี่กับวินนิดนึงนิดนึงพอไม่ต้องกินเยอะ
เออ
อร่อยจริง
หนูห่วง
มันต้องมี
หวานหวานกรอบเลย
คิว ซี ถ้าไม่ คิว ซี มีคนเดียววะ
อืม
หนูห่วง แค่นั้นแหละพอ
แต่อันเนี้ยมันจะ กรอบมากหน่อยนึง
อืมอร่อยพี่
อันนี้หวานกรอบไงคือกรอบ
อืม
พี่บรรจงอยากเป็นคิว
แจ้
ซี ไหมคะ
กินแล้ว
อ๋อเหรอ
กินไปแล้ว
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
อืม
อันเนี้ย
อร่อยมาก
กรอบนอกนุ่มในของแท้
ถ้าเราจะให้มัน
แล้วหอม
อย่างเงี้ยเราสามารถไว้อีกคือสอง
อีกวันหนึ่ง
สบายสบายเลยเพราะ
ถ้า
อืม
มัน
ถ้าถ้าคนชอบชอบนิ่มอีกสองวัน
นิ่มหน่อยอ่ะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าใครชอบกรอบนอกนุ่มในแบบนี้กำลังอร่อย
แต่ อันนี้ต้องกินทันที
ใช่ค่ะ อร่อยมาก
อร่อยอย่างเงี้ยไปเอาไปให้เขาเนี่ย
อืม
อืม
วางไว้คืนได้สบายเลยเออคนที่ชอบกินแบบว่านุ่มหน่อยเงี้ย
ได้ค่ะได้ แต่ถ้าใครกินแบบที่ที่กรอบนอกนุ่มในจะชอบแบบนี้
ไม่รู้จะบอก
ใช่
ยังไงดี
ใช่
อืมจริงๆ
ถึงความอร่อย แล้วสภาพเนื้อสีเนี่ย
เนี่ย มันจะโม้เนี่ยเม็ดก็ต้องรีบเหมือนเดิม
อืมไม่ได้โม้
เม็ดก็เล็กเหมือนเดิม
ใช่เนี่ยเม็ด
ไหนไหนขอดูเม็ดหน่อย
เนี่ย
เอฟ ซี เม็ดเม็ดเม็ดผอมแค่นี้เอง เหมือน เม็ดไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย
ไอ้ทุเรียนบางเจ้านะ
ค่ะ
เนื้อมันนะมันจะเวลาแก่มันจะลงมาข้างล่างนะมันมันไม่เต็มนี่ไง
ค่ะ ไม่เต็มภู
ไม่เต็มภูอันนี้มันเต็มยังแงะไม่อยากออก
ค่ะ อ่า
มีแต่เนื้อ
รู้สึกว่า
อืม
ปกติ คิว ซี เขาต้องเทสสองรอบนะ
ได้ไหมคะได้ใช่ไหมคะเมื่อกี้
คิว ซีมันต้องสองรอบพี่
สองรอบนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าคู่
มันต้องสองรอบ
เมื่อเมื่อเมื่อกี้ผ่านมาแล้วรอบหนึ่งอันนี้ขออีกสักรอบ
เออ ว่าเออเออมันมันรอบแรกฟุกไหมอะไรเงี้ย
อ่ะลอง
มันต้องมีรอบสอง
มันออกยากมันแน่นนะ
เอฟ ซี ทางบ้านบอกว่าสักทีกลืนน้ำลายแล้วเนี่ย กลืน
ว่ามันอะไรมันอะไรจะถึงนาทีเขา
ใช่กลืนน้ำลายแล้วเนี่ย
ไม่ได้
มัวแต่ชิมกันอยู่นั่นแหละเอามาส่งสักที
อันนี้คือเราตัดมาแล้วเอาเลยนะครับไม่ได้ปล่อยให้ทุเรียนหลวมเลยนะ
หยิบหยิบเลยหยิบเลยมันมันมันนั่น
ให้หนูหยิบเลยใช่ไหมคะอืม
หยิบเลยถ้าอันนี้ต้องแกะไว้ก่อน ต้องแทงไว้ก่อนจะแกะง่าย
เออ
หยิบเลย
หวงเปลือกไปหน่อย
มันมันแน่นไงมันเต็ม
คนคน
อืม
มันติดอ่ะ
ปอกเราหวงเปลือกไปหน่อย
คือมันติดแหละมัน
แบ่งกันค่ะ
นี่ครับเอฟซี
มันติดนี่เลย
แบ่งกัน คิว ซี ค่ะ
ไม่ก็ต้องบอกให้ใหม่ต้องแกะได้
อืมก็รสชาติเหมือนเดิม
ใช่
รสชาติเหมือนเดิม
อืม
อร่อย หลายคนต้องอิจฉาเรา
อยากจะนั่ง คิว ซี ทั้งวันเลย
หลายคนต้องอิจฉาเรา
ตอนช่างภาพเริ่มเครียดละ อยากเป็น คิว ซี มั่ง
ช่างภาพเริ่มน้ำลายไหล อือหื
โอ้ย
อ อันนี้เขาเรียกว่า อวดของแท้
ให้นิชยาอุ้มได้ไหมเอาไปใกล้ๆกล้องหน่อย
อวดของแท้
โอ้ยเนื้อ
ฮัลโหลใครอยากกินบ้างคะ
เพราะว่ากล้องเราล็อกขาไว้นะครับนิชยาต้องพี่พี่เอาเก้าอี้หลบให้นิชยาไป จะหล่นไหม ให้ดูโป่งดูเปลือกดูเนื้อนะครับดูความชัด สีเนี่ยได้เลย เอฟ ซี เอ้ย ขอโทษด้วยนะครับลูกนี้ที่จะไปฝากใครเนี่ยแล้วเราเอามาถ่ายรายการก่อนนะครับก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยของบรรจงลงสวนนะครับ
ดูความเปลือกบาง
โอ้โห
สุดยอด
โหนี่ เสียดายมาก
เอ๊ะเขามีภาพนิ่งให้ไหมคะเนี่ย
ภาพนิ่งต้องเข้าแล้วนะนิชยา
โธ่โหสุดยอด
คือมันเต็มมันแน่นมากอ่ะมันธรรมดาทุเรียนสุกอ่ะมันจะยุบในพัวยุบยุบแล้วยุบหน่อยๆอ่ะ
อืม
ค่ะ
นี่แกะก็แกะยากมันเนื้อมันชนไงธรรมดาเนื้อจะหลวมจะหลวมไง
ใช่ค่ะมันเต็ม
ใครเขาแห้ง
มันเต็ม
ทั่วไปอ่ะ
กันปีนี้
ใช่ฮะเนื้อมันจะยุบไปข้างในนี่มันไม่ยุบ
เอฟซี บางคนบอกทุเรียนเริ่มหลวมหมดแล้วไม่กินอะไรของพี่นี่บวมเอาบวมเอาอยู่
อ่ะ
ผมไม่หยุดเลย
มันเป็นยังไงพี่
ก็ อิทธิพลสิงห์ใหญ่เลยเนี่ยโอ้โหมันอืย่างนี้เลยเนี่ย
อ ม
อะไรอีกอะไรอีก
ภายใน
โอ้โหไอ
ตัว
อาร์
นาย
แพนไอในอ่ะ
ไอ ไน
ไอเราก็ภายในเรื่อยเลย
ไอใน
จะไปแต่ภายในเรื่อยเลย
ไอในตัวแพน
อาร์ ไอไน
อ่า
ไอในตัวแพน
ไม่ใช่ไปภายไปภายในนะ
สิงห์ใหญ่นี่คือตัวไหนคะ
สิบสองหกสิบสอง
อ่า
โอ้โห ขอเก๊กหล่อแป๊บนึง
จ้า
สินค้าของบริษัทอะไรพี่
สุดยอด
ซันโฮโปรแคปก็ซันโฮวะซันโฮกรุ๊ปก็แหม่
อ่า
เออ
ต้องบอกว่าที่พี่บรรจงพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือของซานโฮ
ของซานโฮ
โมเดลอ่า
คือ
มันเป็นซานโฮโมเดลนั่นเอง
คือปกติอ่ะเขามีปัญหาเรื่องทุเรียนไม่กินปุ๋ย
ใช่ครับ
ค่ะ
มันไม่กินอะไรแล้วช่วงนี้แต่มาดูนี่
อ่า อ่า
ใกล้ๆอีกรอบใกล้ๆอีกรอบพี่บรรจง
อ่ะพี่บรรจงโชว์เองเลยค่ะ
ให้เอฟ ซีดูใกล้ๆอีกรอบนึง
โชว์เองเลยค่ะ
มันไม่กินตรงไหนเนี่ย มันบวมซะขนาดนี้
โอ้ย ของผมนะ ฉีดภายในตัวแพนเนี่ยถึงใหญ่สองสองหกสองครับโอ้ยสุดยอดครับผม
โอเคเออ
ดีนะเนี่ย ลูกหนูมันไม่หลุดออกไปเนี่ย
ก็เมื่อกี้เรา คิว ซี กันไปพักใหญ่
แอบไปกิวซีหลังกล้อง
คือ
เนื่องจากมันอร่อยจัด
คิว ซี ในรายการไม่สะใจขอคัดไป คิว ซี
ข้างนอกก่อน
ข้างนอกหมดไปครึ่งลูก
ยังติดมาอีก
เออ
เอา
ในมือ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ขออนุญาตนะคะคำสุดท้าย
แหม จริงๆเลย
คือเขา
ไปค่ะ
เอายังเรา เต็มปากอยู่เลย เอฟ ซี
คือเขาบอกเขามาแล้วอ่ะเขาต้องกินอีกใครคุ้มไม่คุ้มอ่ะ
ค่ะ
มาต้องคุ้ม
ค่ะ
เออคือช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยเขาก็ดูในไลน์เพื่อน อิจฉาไปงอนไปอะไรมาสารพัด
ไม่ได้ ไม่ได้กินสักทีไง
อ่า
งอน
เมื่อวานเล่นแล้วขี้แตก
อ่าโอ้ย
วันนี้อีกโอ้โหอะไรเนี่ย
มาทีหลัง
แล้วอันนี้เขาจะให้เราหรือเปล่า ถามหรือยัง
ถ้าไม่ให้ก็คิดว่าน่าจะหยิบขึ้นเลย
หยิบขึ้นทันที
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพาไปเอาลูกใหญ่สิบโลเลย
รถเรานะ
อื
ต้นแขวนต้นนู้นเลย
ม
อ่ายังอยู่
ยังเหลือทำไม ทุเรียนสวนมันจงเยอะแทหลังไม่หมดทันที
ของเราคือ เอฟ ซี ไง
อื
เผื่อ เอฟ ซี
ม
ใช่ขายก็ขายส่วนขายส่วนแจกก็แจกอ๋อขายไปแล้วไอ้ที่เหลือนี่แบ่ง
ส่วนขายนี่คือขายไปแล้ว อ่า
เอฟ ซี กิน
อ่า
อืม อ่ะใครอยากปีหน้าแล้วกันนะใครอยากกินทุเรียนฟรีสวนพี่บรรจง
ค่ะ
ใช่ครับ
ให้ไปกดติดตามเพจนะครับ
ครับ
ค่ะ
บรรจงลงสวน เพจ Facebook ไปกดติดตามหน่อยพี่บรรจงเขาจะ
อืม อืม
เริ่มให้ความรู้แล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่ามีประสบการณ์ในการทำทุเรียนคุณภาพพรีเมียมปีนี้
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเอามาถ่ายทอดว่าตั้งแต่ทำใบอะไรอย่างเงี้ยมาจนถึงเอารูปแบบนี้เลย
ค่ะ
ครับ
ติดตามกันครับ บรรจงลงสวน ถ้าใน YouTube ก็แฮชแท็กบรรจงลงสวน
อ่า
ถ้าในเพจก็ชื่อเพจนี้เลย
ใช่ครับ
บรรจงลงสวน
บรรจงลงสวน
ครับผม
นะครับ เข้าไปดูนะครับ จะเจอนิยาพาลุยนะครับ
มาชิม
ดู
มาเอะ
<laughs>
มาเพื่อกิน
คือคนที่มาก็เห็นหน้าที่สวยอ่ะ
อ่า
อ่า
อ่าอ่า
คือจริงๆต้องบอกว่าเดี๋ยวเพิ่งจะแวบเข้ามา
เออ
ในช่องพี่บรรจง เพราะว่าต้องบอกว่า
ก็ ต้องบอกว่าไง
มาเป็นแขกรับเชิญ
เพราะว่าหายไปนาน
หายไปนานกลัวไง กลัวพี่บรรจงไม่ให้หนูกินอีกปีหน้าเกิด เอฟ ซี เยอะทำไงอ่ะ
กลัวทุเรียนหมด เอฟ ซี รีบมาเลยนะครับอ่ะฉะนั้นปีหน้าใครอยากกินทุเรียนสวนพี่บรรจงฟรีนะ เอฟซีแล้วนะ
ใช่ครับ
เฉพาะ เอฟซีนะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ก็คือแจกไม่ได้เงินผมว่างงอยู่แจกทำไมนักหนา
ค่ะ
ก็
ไหนๆจะแจกแล้วเดี๋ยวแจก เอฟ ซี เราด้วย
ได้ครับได้ครับ
ได้นะ
เพื่อความสุข
ได้ครับ
อ่ะเพื่อความสุขความสนุกของเรา
คือเราอยากให้รู้ว่าของเราทำมาเป็นแบบนี้กินรสชาติเป็นยังไงเขาจะรู้ว่าเออของเนี่ยเราทำจริง
อ่า อ่า
อืม
ใช่ไหมใช่ว่าคือใช้ของบริษัทเนี่ยดีเงี้ย
อ่าอ่า
อืม
เขาจะทำตามเราไงให้เขาชิมก่อนเขาจะรู้
อืม อืม
แล้วคิดยังไงเมื่อวานแจกน้องพึ่งเก้าลูกเอา
ก็
เพราะอะไรเหตุผลก่อน
คือตั้งใจให้ชิมไงว่าผมทำอันนี้อร่อยไหมรสชาติเป็นยังไง
พี่บรรจง
แล้วไหนอะตอนแรกบอกเจอน้องพึ่งเจอพึ่งครั้งแรกสไลด์หนีเลย
ก็
อย่าลืมกดติดตามและก็แชร์เกษตรโซลูชั่นสิริเบอร์
อ่า เออรสชาตินะ
กดหนีเลย
ผมก็เลยเลย
พอมาวันนี้แจกเก้าลูก
ก็ผมทำมันสำเร็จแล้วอะอยากรู้ว่าเออ
ค่ะ
อ๋อ
เออ
ผลผลิตของผมเนี่ยมันดีไหมคุณภาพเป็นยังไงให้ชิมไงเออถ้าดีจะได้รู้ว่าเออของเขาดีจริง
อืม อืม อืม
อ๋อ
อืม จริงๆ คนอื่นเขาอาจจะชิมกันแค่ลูกหนึ่ง
อันนี้ชิมเก้าลูกนะ
<laughs>
ไม่พอตามมาอาละวาดตรงนี้อีกนะ เอฟ ซี
เออ
เขาจะไปให้คนอื่นอยู่แล้วนะตอนนี้
ค่ะ
นิชยาตามมาอีกตามถึงสวนเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเพิ่งจะเข้ามาแทน เอฟ ซี ทุกคน
เอฟ
อ่า เดี๋ยวเพิ่งจะเข้ามาแทน เอฟ ซี ทุกคนหมายถึงว่า
เป็นตัวแทนในการชิม
อ่า แล้วก็คืออยู่ทุกกระบวนการต้องบอกว่าอยู่ทุกกระบวนการ
เหรอ
อยู่ทุก process ไง จะได้รู้กันว่าอ่ะจริงๆ
อืม
พี่บรรจงใช้จริง ไม่ได้แอบพูดนะ
ครับผม
อ่า
ผมใช้จริงแต่ผมเป็นคนที่ชอบเพิ่มโดสไงก็เลยว่าเห็น
อ่านั่นแหละเดี๋ยวเราต้องตามดู
ผลออกมาเป็นแบบนี้
ชอบเบิ้ลตั้งแต่แรกแรก
ใช้ชอบเบิ้ลนะอะไรก็ชอบเบิ้ลผมอะ
เบิ้ลทุกเรื่อง
อืม
บนทุกเรื่องเลยผมอะ
<laughs> เดี๋ยวเราต้องตามดูกันค่ะทุกคน
ตามดูนะครับอ่านิชยาบอกจะประกบติดนี่อารมณ์เหมือนหวงทุเรียน
ค่ะ บรรจงลงสวน
ประมาณ
<laughs> บรรจงลงสวนนี่ขอเป็น เอฟ ซี ในเพจคนแรกเลย
อ่าเดี๋ยวก็จะเริ่มให้เริ่มให้ความรู้เนาะ
อ่า ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเริ่มทำชุดใบแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปดูชุดใบของพี่บรรจงนะครับโอ้โหตัดลูกขายยังไม่ยังไม่หมดดี
ครับ
ทำไมใบเขียวดำขนาดนั้น
ก็ผมใส่สิบสองสามสามครับสิงห์ใหญ่
โอ้ย อ่ะ
อืม
คือผมใส่ก่อนตัดสิบวันนะฮะ
ค่ะ
แล้วใบก็ออกประมาณประมาณนี้เลยฮะ
อ๋อ
อ่า
ฉีดอะไรไหมพี่ฉีดฉีดอะไรไหม
จิตไฮนาเทอร์โบแพนฮะ
อ่ะไอนาย
เทอร์โบแพท
<laughs> คือปีนี้ทั้งปีเนี่ย พี่บรรจงจะให้ความรู้ทั้งปีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ่า ในเพจ
อ่า
คือตามขั้นตอนตามตอนระยะว่าใส่ตอนไหนตอนไหน
อ่าแล้วมันจะได้แบบนี้เลย
อ่า
ใช่ครับ
โอเค
จะเอาแบบนี้เลยนะครับเริ่มตั้งแต่ว่าตัดขายแล้วต้นไม่โทรม
ไม่โทรมครับ
ใบอ่อนมาลูกไม่ร่วงปีนี้ที่เจอนะ
ไม่ร่วงครับ ครับผม
เอ่อคนอื่นไม่กินปุ๋ย
อืม
เรากินจนไม่รู้จะเบ่งไปถึงไหนแล้วนะครับเรามีวิธีการจัดการ
ใช่ครับ
เยอะแยะในการในปีนี้ที่เราเรียนรู้กันไปนะพี่บรรจงนะ
ใช่ครับใช่ครับ
หลายๆเรื่องเรื่องธาตุอาหารเรื่องปุ๋ยพวกนี้นะครับเรามาปรับแล้วก็เรียนรู้กันไปจนได้ผลผลิตแบบนี้
ใช่ครับ
ยังไงก็ฝากติดตามนะครับเพจบรรจงลงสวนด้วยเดี๋ยวจะเริ่มให้ความรู้กันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้จะชิมอีกไหม
ไปชิมหลังไมค์ได้ไหมคะ
หรือ หรือจะเอาด้วย อ๋อถ้าช่อง YouTube พี่บรรจงก็ search เลยบรรจงลงสวน
อ่า
จะเจอเป็น playlist ของพี่บรรจงเนี่ยยาวเลย
อ่
ใช่ครับ
ยี่สิบกว่า
า
อี พี จะสามสิบแล้ว
ใช่ครับยี่ห้าฮะ
โอ้โหยี่สิบห้าอีพี
ก็คือสอนสอนทุกอย่างที่เกี่ยวกับแบบเนี้ยที่ได้แบบเนี้ยว่าใส่อะไรบ้าง
อ่า ก็จะเริ่มรีวิวก่อนช่วงแรก
ใช่ฮะ
อ่า
คือเราทำเรารีวิวให้เห็นว่าเราทำแล้วได้ แต่ว่านับแต่นี้ไปจะเริ่มสอนแล้วว่าทำ
ใช่ครับ
อืม
แบบไหน step by step เป็นยังไงเ
ใช่ครับ
อืม
พราะว่าเราคือชาวสวนตัวจริง
ใช่ครับ
เราเดี๋ยวเนี่ยสวนเราเดี๋ยวเราก็จะเดินทำรายการให้ เอฟ ซี ที่ติดตามทั้งเพจและ YouTube เนาะคอยคอยติดตามดูเนาะ
ใช่ครับ
องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายทอดแล้ว
ค่ะ
อ่าครับและเดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆในช่องเราอีกนะฝากติดตามเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่บรรจงครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ